พบปลาโรนันเกยตื้นทะเลปราณบุรีค่ะ
จะกลับมาอีกไหม
ผู้สื่อข่าวได้รับการประสานจากนายพรหมสิงห์ สิงหเสนี อาสาสมัครอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมทะเลปราณบุรีว่า มีชาวบ้านพบสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ เกยตื้นบริเวณชายหาดแหลมเกต ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ทีมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย อบต.ปากน้ำปาน และชาวบ้านกลุ่มหนึ่งช่วยกันจับ และนำไปปล่อยสู่ทะเลได้สำเร็จซึ่งปลาโรนันตัวนี้มีขนาดความยาวกว่า 2 เมตร หนักประมาณ 80 กิโลกรัม จากการสอบถามนายอัครพงษ์วงน้อย เลขานุการนายกอบต.ปากน้ำปาน ผู้ให้การช่วยเหลือเล่าให้ฟังว่า เมื่อช่วงประมาณเวลา 7:30 น.ได้มีชาวบ้านมาแจ้งนายกอบต.ปากน้ำปาน ว่าเจอปลาฉลามที่บริเวณชายหาด ตั้งแต่ตาล3ต้น ดูตอนแรกคิดว่าเป็นฉลามธรรมดา พอเข้าไปดูใกล้ๆถึงรู้ว่าเป็นปลาโรนัน จึงช่วยกันต้อนจากหน้าหาดตาล3ต้นมาถึงหน้าหาดกาสลอง เพื่อจะยกข้ามสันทราย ปลาโรนันตัวนี้มีความยาวประมาณ 2 เมตร น้ำหนักประมาณ 80 กิโลกรัม มีสภาพอิดโรย ปลาโรนันเป็นปลากระดูกอ่อนมีรูปร่างคล้ายปลาฉลาม แต่มีส่วนหัวแบนแหลมเหมือนปลากระเบน ซึ่งเป็นรอยต่อของวิวัฒนาการจากปลาฉลามมาถึงปลากระเบน โดยวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคจุลศิษย์ตอนต้น พบในเขตน้ำอุ่นและเขตร้อนทั่วโลก ทั้งทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปแอฟริกา เอเชีย และออสเตรเลียทางตอนเหนือ ปลาโรนันมีปากอยู่บริเวณด้านล่างของลำตัวเหมือนปลากระเบนหรือปลาชะนาก อาศัยและว่ายน้ำรวมกันเป็นฝูงใหญ่ โดยปกติปลาตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้มาก ออกลูกเป็นตัว โดยไข่พัฒนาอยู่ในลำตัวแม่ เป็นปลาที่พบได้น้อยและมีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์แล้วทุกชนิด ในน่านน้ำของไทย เคยพบอยู่บ้างในอดีตทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย และเคยถูกเบ็ดหรือแหของชาวประมงเกี่ยวติดขึ้นมาบ้าง ปลาโรนันขนาดโตเต็มที่มีขนาดได้ถึง 3 เมตร น้ำหนักกว่า 200 กิโลกรัมที่พบในน่านน้ำไทย ฉะนั้นจึงวิงวอนขอให้พี่น้องเครือข่ายชุมชนชายฝั่งอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล ผู้ประกอบการเดินเรือและชาวประมงในพื้นที่ ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลและเฝ้าระวังการเกยตื้นซ้ำ หรือการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อปลาชนิดนี้ รวมไปถึงสัตว์ทะเลหายากทุกชนิด หากพบเจอสถานการณ์แบบนี้ให้แจ้งเบาะแสมาได้ที่สายด่วนพิทักษ์ป่าและรักษาทะเล โทร 1362 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเจ้าหน้าที่จะประสานไปยังหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อเข้าตรวจสอบและดำเนินการได้
เหตุการณ์ หน่อยว่าเขามาเจอ โรนันได้ยังไงอะพี่
ครับพอดี ช่วงประมาณ 7:30 น.มีชาวบ้านนายมนูนอินทพันธัง ได้แจ้งไปทางนายกเป็ด ว่าเจอปลาฉลาม
อืม
อยู่ชายหาดที่ว่าออกสู่ทะเลไม่ได้ติดตะวน
อืม
ตั้งแต่ตาลสามต้นมาทีนี้นายกมาใหม่ให้ผมเลขานายก
อืม
ใครมาดูพอมาดูคือตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นปลาฉลามโรนันคิดว่าเป็นปลาฉลามธรรมดา แล้วก็คือจนมีเข้าไปใกล้ตัวถึงรู้ว่าเป็นฉลามโรนันแล้วเราก็ต้อนจากตาสามต้นมาถึงหาดกาสะลอง เพื่อจะเอาข้ามยกข้าม เพราะมันตัวใหญ่ประมาณความยาวน่าจะมา2 เมตรน้ำหนักประมาณ80 กิโล ก็ได้ไต่โน้ตปากน้ำช่วยอีกคนหนึ่งที่เขารู้เกี่ยวกับพวกปลาฉลาม ครับ
เป็นไงสภาพตอนที่เห็นตอนนั้นโรนันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนจะอิดโรยหน่อยเพราะว่าน่าจะติดอาจจะตั้งแต่กลางคืนอาจจะ ไล่พกปลาพกอะไรกินอยู่แล้วกลับข้ามไม่ทันน้ำลง เลยติดอยู่ที่ตะวน
ตรงนี้พบบ่อยไหมครับ
ตรงนี้ปลาโรนันไม่เคยพบนะครับ
ไม่เคยพบเลย
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหม
ก็ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาโรนันมารู้ทีหลังว่าเป็นปลาโรนันคือ มันหายาก น่าจะใช่ครับใกล้สูญพันธุ์
เป็นไงครับพอเราช่วยชีวิตโรนันได้ดูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็โหเป็นปลาที่หายากน่าอนุรักษ์ไว้ครับ
แล้วความรู้สึกเราครับที่ช่วยมันได้ครับ
ก็ดีใจมากครับ
ดีใจ
ต้องขอบคุณทีมงานทั้งหมดนะครับทั้งทีมงานป้องกันทั้งทีมงานของไต่โน้ต ครับแล้วก็ครับผม ที่มาช่วยกันแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่มาดูกันลงไปถ่ายรูปกัน ครับ ช่วยกันต้อนช่วย คือเป็นปลาที่หายากใครก็ อยากรักษาไว้ครับ